นี่ชั้น 4 ฮะชั้น 4 นี่ ชั้น 3 นี่เป็นบ่อน ส่วนชั้น 4 นี่ เป็น shopping mall นะ shopping mall ขายของต่างๆ ที่ชั้น 4 และชั้น 5 นะฮะเวลาที่อยู่บนเรือนึกอะไรไม่ออกมาตั้งหลักที่บริเวณนี้ก่อนได้เลยครับ ซึ่งมีแผนก ประชาสัมพันธ์และ ให้เสียภาษีเรือ อะไรก็ได้ ซึ่งบนเรือจะเรียกโซนนี้ว่า Royal Esplanade ที่จะเรียงรายไปด้วยร้านอาหารบาร์เล้า และ
แล้วก็มี
ร้านแบรนด์ดังใน
coffee
ราคา
ร้านกาแฟ
ปลอดภาษีอย่างฮับด็อก บูกาลี
นี่คือบริเวณชั้น 4
มีพิซซ่าและขนมเค้กชากาแฟให้ทานถึงเที่ยงคืนครับ อันนี้จะเป็น ร้านขายขนมเค้กนะฮะ ชั้น 3นี่จะเป็นบ่อนแล้วก็มีห้องอาหารชั้น 4ก็มีห้องอาหาร ชั้น 4ก็มีห้องอาหาร แล้วก็มีแกลเลอรี่ ภาพต่างๆ มุม นี้เขาขายอะไรขายภาพ ให้เรามาดูว่าตอนที่เราขึ้นเรือเนี่ย มีภาพอะไรมั่ง ลิฟต์ตรงกลางนี่มี6ตัว 6 ตัว ตัว นี่ฮะ สุดมานี่ก็เป็นร้านอาหารห้องอาหารที่เราจะมาทาน กันมื้อเช้าเราก็ทำอันนี้ก็เป็นแผนที่เรือนะฮะว่าส่วนไหนส่วนไหนของชั้น 4นี่มีอะไรมั่งนะฮะ ครับแล้วก็อธิบายถึงทั้งหมดเรือลำนี้มีทั้งหมดกี่ชั้นกี่ชั้นสูงสุดคือ16ชั้น16 อันนี้คือ ชั้น 4 ขึ้นชั้น 5 มีบันได ให้ขึ้นชั้น 5 นะ มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆ อันนี้เป็นโรบอทนะฮะ สามารถ ผสมเหล้าดื่มเหล้าอะไรให้ได้ ใช้หุ่นยนต์ เรือลำนี้เราเคยขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็เป็นบาร์น่าจะเป็นร้านอาหาร ญี่ปุ่น ร้านอาหารญี่ปุ่นนะ นี่ก็เป็นบาร์เหล้า ชั้น 5 เนี่ยเป็นบาร์เหล้า มีดนตรี โชว์ นี่เป็นบันไดขึ้นชั้น 6 นะ ชั้น 6 ก็เป็น ห้องนอนฮะห้องพัก ห้องนอนก็ส่วนใหญ่ นี่ฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นห้องนอน ยาวไปก็ยังเป็นห้องพักเหมือนกัน เราพักอยู่ชั้น 7 นะฮะ เดี๋ยวไปดูห้องพักของเรานะฮะ ห้องพักของเรานี่อยู่ท้ายเรืออันนี้พอดีเลยหัวเรือนะ ห้องพักเราอยู่ท้ายเรือ ฝั่งโน้นมันจะเป็น เลขเล็กเลขน้อยไอ้นี่เลขเยอะคือเลข 5 ขึ้นไปเราอยู่ 6706 ชั้น 7.06 นะฮะ ซึ่งมันจะอยู่ท้ายเลย ไอ้นี่หัวเรือเราต้องเดินไปท้ายเลย ขึ้นมาเรือใหม่ๆเราก็งงเอ๊ะเราอยู่ชั้น 7ทำไมเดินไปเดินมากลายเป็น 6 อะไรอย่างเงี้ยเรานึกว่ามันเลขมันซ้ำมันไม่ใช่เขาไม่ได้เขียนเลขชั้นอยู่ตรงนี้ตรงข้างหน้าอีกทีนึงความจริงแล้วมันต้องมี 7 อีกตัวหนึ่ง เพราะห้องหนึ่งมันมีเป็น ชั้นหนึ่งมีเป็นร้อยห้องอ่ะ ของเรา 706นี่ฮะ เลขคู่มันจะอยู่ซ้ายมือ เลขคี่อยู่ขวาเลขคี่เป็นห้องภายในอันนี้ เป็นห้องระเบียงมันจะเป็นเลขคู่นะฮะ ห้องเรานะฮะ ห้องของเราก็ เป็นห้องระเบียง มีเตียงสองเตียง มีโซฟาแล้วก็ มีห้องน้ำนะฮะ นี่ฮะ เรียงเป็นประมาณนี้ ส่วนใหญ่เป็นที่พักนะเราก็ขึ้นมาถึงชั้น 14 ซึ่งเป็น ชั้น ทานอาหารนะ ทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ แล้วถ้าเราไม่แบบบุฟเฟ่ต์ เป็นเปิดฝาก็จะเป็น Good morning ครับเราก็ไปชั้น 4 ชั้น 3 นี่ก็ชั้น 4 จะบนรถช่องหั่นมาทั้งเปลือกเลยนะนี่ <laughs> ผลไม้ทุกอย่างเขาหั่นมาทั้งเปลือกนะแตงโมอะไรเดี๋ยวนี้ก็มีเปลือก โอเค อันนี้ครับ